เพื่อนๆ ณ ที่แห่งนี้เห็นอะไรข้างหลังผมไหม เส้นเล็กๆเนี่ย นี่แหละครับ ที่ที่เราต้องเดินไป เป็นทางเดินไต่หน้าผา ของเทือกเขาไทหังซาน ที่เล็กๆอย่างนี้แล้วเราต้องเดินผ่าน แล้วก็เข้าซอกหินที่มันแปะอยู่ตรงนั้น คือเห็นในคลิปคนจีนมาเยอะมากเลย แล้วครั้งนี้คือเราจะไปลุยของจริง กันแบบนี้ จ้าโยสู้ๆครับ ไป ไปกัน โอ้
บ้านเรามันไม่มีอย่างนี้นะครับทุกคน จริงๆอ่ะบ้านเรามันมีภูเขาแนวตั้งๆแบบนี้อยู่ที่ภาคอีสานครับ แต่ที่นี่ถูกการันตีไปด้วยความสวยงามระดับ อู เอ ซื้อตั๋วมาเหอะ ตอนนี้จีนฟรีวีซ่าด้วย ทุกคนว่าแบบนี้คุ้มไหม ผมมาแบบเนี้ย เอามุมข้างล่างสูงเกือบร้อยเมตรครับ มันก็จะรู้สึกเสียวๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้เดินมายังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ เพราะว่าครึ่งทางจะเป็นหน้าผาที่มันแปะอยู่ เราต้องลอดเข้าไปในช่องแคบตรงนั้น และช่องแคบตรงนั้นก็อยู่ข้างหน้าผมแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปยังซอกหน้าผากันครับ พอเราเข้ามาถึงด้านในนี้มันจะรู้สึกแคบมากๆ เป็นซอกขนาดเล็กๆครับ ที่เดินสวนกันยากมาก แต่พื้นเนี่ยมีการเทปูนขึ้นมาใหม่ เพื่อยึดโครงสร้างให้มันมั่นคง แล้วก็แข็งแรงครับ และนี่ก็เป็นรีวิวแบบเรียวๆ ให้มีการตัดต่อน้อยที่สุดเพื่อเพื่อนๆจะได้สัมผัสบรรยากาศความสวยงามของภูเขาเทียนเจี้ยซาน แล้วอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ และชมคลิปเต็มในแอปสีแดง ช่องอาตี๋พาไปกับ TikTok Didi Story เร็วๆนี้นะครับ